สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ แม่น้องคำแพงก็มาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องอีกครั้งนะคะ ของวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 เนาะ หลังจากที่ได้นำเสนอแนวทางลาวหรือว่าฮานอยหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ไปแล้วเนาะ คลิปนี้แม่น้องคำแพงก็ได้แนวทางของ 6 สำนักนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยรวม ก็จะมีของอาจารย์ไสว พ่อเกรียง สุดใจพารวย หมอดูเลขเด็ด น้องเพชรนำโชค และแม่ลิ้วพารวยนะคะ อยู่ในคลิปนี้เป็นฮานอยรวมหมดเลยเนาะ ฝาก FC ทั้งช่องเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็เบิ่งให้จบคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องคำแพงคนละ 3 ไลค์ 3 แชร์แน่เด้อค่ะ ขอคนละไลค์คนละแชร์แม่เพนก็ดีใจแล้วเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดฮักแม่น้องคำแพงหลายๆก็กดไลค์กดแชร์คนละหลายๆแชร์เนี่ยค่ะ ฮ่าๆๆ สงสารแม่น้องคำแพงแน่ เลขก็บ่ถืกนำเพิ่นจักเทื่อ <laughs> เฮ็ดแต่งานนี่ล่ะ หางานใช้แต่หนี้ค่าเลขอยู่นี่ล่ะค่ะ FC เอ้ย สงสารชีวิตเจ้าของซ้ำบาดนี่ อยากได้หลายพัดบ่ได้จ้อยเนาะ ซื้อแต่ล่างบ่ขึ้นบนค่ะ ว่าจะนำเอาคักๆว่าซั่นเด้ สุดท้ายบ่ได้จ้อยเนาะ อันนี้ล่ะเพิ่นว่าดวงคักๆ ปกติจะซื้อบนซื้อล่างเด้ งวดนี้เป็นแม่นหยังฮู้บ่ฮู้จักค่ะ จะเป็นจั่งซั้นเนาะ เฮ้ย เลขจะถืกก็บ่ถืก จะได้เงินก็บ่ได้เงินเนาะค่ะ FC บ่เป็นหยังดอกค่ะ เฮ็ดงานนี่ล่ะเฮา มาค่ะ มาเบิ่งผลฮานอยของเมื่อวานนี้กันดีกว่านะคะ FC สำหรับผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออก 929 ล่างออก 25 และผลฮานอยปกติบนออก 721 ล่างออก 04 แล้วก็ผลของฮานอย VIP บนออก 642 ล่างออก 87 นะคะ นี่ค่ะ มาเบิ่งของสุดใจพารวยเมื่อวานนี้ ผลงานเข้าแค่ตัววิ่งตัวรูดตัวรองนะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ สุดใจพารวยจับคู่บ่เข้า ของพ่อเกรียงวิ่งรูด 3 ตัวมา 2 ตัวนะคะ จับคู่ให้เข้าอยู่ 1 ฮานอย ก็คือมาฮานอยพิเศษเนาะ ให้มา 25 ชุดกัน เลขก็ออก 25 ตรงๆล่างนะคะ ส่วนของน้องเพชรนำโชค วิ่งรูดเด่น 9 รอง 3 9 มาจับคู่ให้เข้าอยู่ที่ชุดเน้นนะคะ 29 ตรงๆบนของฮานอยพิเศษ 1 ฮานอย ส่วน 04 เนาะ ล่างของฮานอยปกติอยู่ในชุด 3 ตัวบนนะคะ นี่ค่ะ 049 043 ออก 04 ล่างของฮานอยปกตินะคะ ส่วนของแม่ลิ้วพารวยวิ่งรูดเด่นที่ 3 กับ 9 เนาะ เมื่อวานนี้ 9 มานะคะ จับคู่เข้าที่ 42 บนของฮานอย VIP และ 40 ล่างของฮานอยปกติตัวกลับเนาะ เข้าชุดเน้นทั้ง 2 ฮานอยนะคะ FC ส่วนของอาจารย์ไสววิ่งรูด 6 เม็ดเดียว เมื่อวานนี้หลุดนะคะ บ่เข้าเลยเนาะ อ่ะ เฮามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 กันเลยนะคะ สำหรับฮานอยรวมของสุดใจพารวยวันนี้ วิ่งรูดให้มาเด่นที่ 3 รอง 9 เนาะ จับคู่ให้ชุดเน้นก็จะเป็น 31 30 และ 36 ชุดรอง 91 90 และ 96 นะคะ งวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ วิ่งรูดมาตัวรองจับคู่บ่เข้านะคะ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 9 ค่ะ จับคู่ชุดเน้น 31 30 แล้วก็ 36 ชุดรอง 91 90 และ 96 3 ตัวบน 731 เม็ดเดียวนะคะ มื้อนี้ขอให้แตก 3 ตัวตรงๆ อีกได้แม่เนาะ ของสุดใจพารวยนะคะ FC อ่ะ แม่ลิ้วพารวยค่ะ วันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 7 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 74 84 94 41 42 ชุดรอง 79 57 59 51 และ 33 นะคะ เบอร์โทรติดต่อแม่ลิ้วพารวยก็เบอร์เดิมนะคะ FC 0804392186 นั่นเองนะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะ ของแม่ลิ้วทำผลงานจับคู่เข้าชุดเน้น 2 ฮานอยนะคะ มาฮานอยปกติกับฮานอย VIP เนาะ เข้า 2 ฮานอยค่ะ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 7 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 74 84 94 41 42 ชุดรอง 79 59 57 51 และ 33 นะคะ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาของแม่ลิ้วพารวยและสุดใจพารวยนะคะ สำหรับฮานอยรวมวันนี้ค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ ได้แล้วไปต่อค่ะ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ วันนี้ฮานอยรวมวิ่งรูดเด่นที่ 5 เม็ดเดียวค่ะ จับคู่ 15 25 95 65 75 นะคะ ก็ของพ่อหมอดูเลขเด็ดก็ เมื่อวานนี้วิ่ง เอ้า อยู่ไสล่ะ ใบเก่า โอ้ เอาออกแล้วค่ะ เพราะว่าแม่น้องคำแพงได้ลงคลิปไปเทื่อนึงแล้วเนาะ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดวันนี้ค่ะ เมื่อวานนี้เข้า 1 ฮานอยเนาะ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นตัวเดียวเนาะค่ะ 5 เม็ดเดียวบนล่าง 3 ฮานอย จับคู่ 15 25 95 65 และ 75 เบอร์โทรติดต่อพ่อหมอดูเลขเด็ด 0988608841 นะคะ ของพ่อเกลี้ยงแบบนี้ค่ะ วิ่งรูดเด่น 3 ตัวมาที่ 890 ชุดเน้น 2 ตัวบนล่าง 82 84 85 94 95 94 95 9 อีหยังน้อบาดนี่ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง เขียน 95 สองเทื่อ 96 นะคะ 94 95 แล้วก็ 96 นะคะ FC เขียนผิดแล้วเนาะ แล้วก็ชุดรอง 20 40 และ 05 นะคะ ของพ่อเกลี้ยงวันนี้ ส่วนเมื่อวานพ่อเกลี้ยงวิ่งรูดเด่น 3 ตัวเข้า 2 ตัวเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้เข้า 1 ฮานอยมาชุดรองนะคะ 25 ตรงๆ ล่างของฮานอยพิเศษ 1 ฮานอยเนาะ อ่ะ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่น 3 ตัวก็คือ 890 ชุดเน้น 82 84 85 94 95 96 แล้วก็ชุดรอง 20 40 และ 05 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาของพ่อเกลี้ยงแล้วก็หมอดูเลขเด็ดกันนะคะ ไปต่อนะคะ มาต่อที่ฮานอยรวมของอาจารย์ไสวเนาะ วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 7 เม็ดเดียวนะคะ จับคู่ 70 71 72 76 และ 79 นะคะ ของอาจารย์ไสวค่ะ ส่วนเมื่อวานหลุดเนาะ วิ่งรูดหลุด จับคู่ก็หลุดค่ะ วันนี้ให้มาใหม่แล้วเป็นวิ่งรูดเด่นที่ 7 เม็ดเดียวค่ะ จับคู่ 70 71 72 และ 76 79 นั่นเองค่ะ สุดท้ายมาปิดคลิปด้วยของน้องเพชรนำโชคค่ะ วันนี้ฮานอยรวมของน้องเพชรนำโชควิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 5 จับคู่ชุดเน้น 24 25 27 และ 29 ชุดรอง 54 55 เนาะ ส่วน โอ้ย เว้ากับส่วนหน้าส่วนหลังแล้ว ส่วนชุด 3 ตัวบน 714 704 727 และ 729 นะคะเนาะ หลักร้อยเป็น 7 นะคะ มื้อนี้เนาะค่ะ FC ระวังหลักร้อยมาสองตัวเด้อ ตัดเล่นด้วยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนของเมื่อวานเนาะ น้องเพชรนำโชคก็ให้วิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 3 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวเด่น จับคู่เข้าชุดเน้น 29 ตรงๆ บนของฮานอยพิเศษเข้า 1 ฮานอย สำหรับวันนี้น้องเพชรนำโชคให้วิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 5 จับคู่ชุดเน้น 24 25 27 และ 29 ชุดรอง 54 55 นะคะ 3 ตัวบน 714 704 727 และ 729 นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ นี่ 7 ตรงกันนะคะ 7 ตรงกับของอาจารย์ไสวนะคะ 70 71 72 นี่เนาะ นี่หมดเลย 70 71 72 นี่ค่ะ มื้อนี้ก็ครบจบทุกสำนักนะคะ สำหรับแนวทางฮานอย ขอให้ทุกคนโชคโชคมันมาลำลำรวยๆ กันเด้อค่ะ สำหรับแนวทางฮานอยรวม ฮานอยแยกนะคะ ส่วนลาวพัฒนายังเหลืออยู่นะคะ ยังไม่ครบค่ะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อไปให้กับ FC ทั้งช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ ก็จะยังเหลือของลุงโชคดี สุดใจพารวยนะคะ อาจารย์ไสว พ่อเกลี้ยงนะคะ ลาวพัฒนา แล้วก็แม่ลิ้วพารวย น้องเพชรนำโชคนะคะ เนาะ อ่ะ รอเป็นคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญนำเสนอให้ต่อเนาะ ฝากด้วยค่ะ เบิ่งคลิปให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะ เฮงเฮงปังปังกันยกช่องทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ สวัสดีค่ะ